กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะกับรถ เจ็ด ที่นั่งนะคะ Everest Sport รุ่นขายดีกับสีขาวมุกคันนี้ ราคา หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่น บาทนะคะสำหรับสีขาวมุกนะคะ เป็นสีพิเศษเพิ่มอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนั่นเองค่ะ คันนี้นะคะเราจะไปส่งมอบให้กับลูกค้านะคะ เอฟ ซี พิษณุโลกสำหรับด้านหน้าของคันนี้นะคะ ได้มีการติดตั้งเพิ่มเติมในส่วนของตัวอะคริลิกฝากระโปรงนะคะ เป็นคำว่า Everest นะ เป็น part แท้ที่เบิกให้จากโรงงานเลยนะคะ ตรงรุ่นของตัว Everest Sport นะคะ แล้วก็ตัวไฟหน้านะคะได้เป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะคะ โปรเจคเตอร์เปิดปิดอัตโนมัติแล้วพร้อมไฟวิ่งกลางวันรูปทรง C-clamp นะคะ ที่เป็นแสงสีขาวนะ และติดตั้งเพิ่มเติมให้นะคะ เป็นชุดครอบไฟหน้าที่เป็นสีดำเงาค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวกระจังหน้านะได้เป็นกระจังหน้าของงานวิกเตอร์นะคะ สีดำเงาทรงแนวตั้งแบบนี้เลย และยังมาพร้อมกับตัวม้านะคะ ที่เป็นสีโครเมียมหล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยค่ะ มีการเว้าในส่วนของตัวตำแหน่งกล้องด้านหน้าให้ด้วยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวเพิ่มแพ็กเกจนะคะ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันนั่นเองค่ะ และมีไฟ แอล อี ดี บาร์ที่ตัวกระจังหน้าให้ทั้งหมด สาม ดวงค่ะ กระจังหน้านะคะยังตกแต่งนะคะ เป็นไฟแสงสีขาวนะคะ แบบนี้ให้ด้วยนะคะ สอง ดวงเลย แล้วก็ในส่วนของชุดสเกิร์ตด้านล่างนะคะ เราติดตั้งให้เป็นของงานวิกเตอร์นะคะ เป็นสีขาวมุกนะคะ สีตัวรถตัดด้วยสีดำเงาค่ะ มีคำว่าวิกเตอร์หล่อๆเท่ๆแบบนี้ให้เลย มีการเว้าในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ต่างๆนะคะ รวมถึงกล่องควบคุมโมดูลด้านล่างด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับด้านข้างนะคะ ยังมาพร้อมกับซุ้มล้อนะ เป็นซุ้มล้อของงานวิกเตอร์นะคะ ที่เป็นสีดำเงาค่ะ ตัวล้อแม็กอัปเกรดให้นะคะ เป็นแม็กขอบ ยี่สิบ นะคะ แม็กลายออฟโรดนะ ลูกค้าสามารถเลือกแบบเลือกลายได้นะคะ แล้วก็ตัวยางนะ เป็นยาง Toyota Open Country เอ ที ค่ะ สองเจ็ดห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ นะ ลูกค้าขอเป็น feeling เดิมๆในการขับขี่นะ ไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนในส่วนของตัวช่วงล่างนะคะ และตัวนี้นะคะยังมาพร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ที่ตัวกระจกมองข้าง และยังมาพร้อมกับตัว blind spot ด้วยค่ะ ในส่วนของชุดการตกแต่งจากโรงงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมือจับกระจกมองข้างรวมถึงราวหลังคานะคะ จะเป็นสีดำเงาทั้งหมดเลยนะคะ ติดตั้งเพิ่มเติมให้นะคะ เป็นชุดเบ้ารองมือจับนะ ที่เป็นสีดำเงาค่ะ แล้วก็คันนี้นะคะ มีการอัปเกรดในส่วนของตัวท่อให้ด้วยนะคะ เป็นท่อยอดฮิตเลยก็คือท่อคู่ออกด้านข้างนะคะ ของตัวงาน เอช เค เอส นะคะ ตัวนี้นะเราเปลี่ยนให้นะคะ แบบหล่อๆเท่ๆแบบนี้เลย มีใบรับประกันให้ด้วยนะคะ ในส่วนของตัวเสียงนั่นเองค่ะ และสเกิร์ตด้านหลังนะคะ ติดตั้งเพิ่มเติมให้เป็นชุดสเกิร์ตของงานวิกเตอร์นะคะ ตัวนี้นะคะตกแต่งนะคะ ตัดเป็นสีดำเงานะคะ และก็มีการตกแต่งท่อคู่นะคะ เป็นลาย Infinity สีโครเมียมเท่ๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ด้านท้ายนะคะ ยังมาพร้อมกับไฟท้ายนะคะ แบบ Signature พร้อมกับค่าท้าย แอล อี ดี Full Option แบบนี้กันไปเลยค่ะ เวลาที่ลูกค้าเข้าเกียร์ถอยนะ ก็จะขึ้นคำว่า Everest นะคะ เป็นสีขาวนะ เวลาที่คุณลูกค้าเหยียบเบรกนะคะ ก็จะขึ้นเป็นคำว่า Everest สีแดงค่ะ ตัวนี้นะคะต้องบอกเลยว่าได้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ พร้อมกับระบบช่วยเหลือการขับขี่นะคะ เทียบเท่ากับตัวท็อปเลย ด้านบนนะคะ wrap สติกเกอร์นะคะเป็นสีดำเงาค่ะ เพิ่มความเป็นสปอร์ตให้กับตัวรถนะคะ แล้วก็ทำให้รถดูดุดันเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ช่วงล่างนะคะ เป็นวัดลิงแล้วคอยสปริงนะทำให้รถนะคะลดการโยนตัวได้ดีนะคะ และก็มีความนุ่มนวลเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ ที่สำคัญสามารถสั่งการสตาร์ทรถนะคะ ผ่านแอปพลิเคชัน Ford Pass ได้แล้วนะคะ เพียงแค่คุณลูกค้านะคะ เชื่อมต่อเข้ากับตัวรถนะ ก็สามารถสั่งการสตาร์ทรถปลดล็อกรถค้นหาตำแหน่งรถ และศูนย์บริการที่ใกล้เคียงได้ด้วยค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะโปรโมชั่นรถยนต์ Ford นะ ไม่ว่าจะเป็นรถ Everest หรือ Ranger นะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด เก้า หนึ่ง ศูนย์ แปด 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 หนึ่ง นะ หรือข้อมูลการติดต่อที่ว่าขึ้นมาให้ในคลิปนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ อ้อยขอตัวไปส่งมอบให้กับลูกค้าก่อนนะคะ ถ้ายังไงอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้กับออยด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ